ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องบ่าวภูไทพี่น้องเอ้ย หลังจากไปห่างหายไปประมาณ 2 เดือนพี่น้อง เปิดมาก็พ้อหนานผักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาอยู่เวียงจันทน์พี่น้อง ตอนนี้อยู่เวียงจันทน์ มาต่อบัตรพี่น้อง แล้วก็พักผ่อนมื้อหนึ่งพี่น้อง มื้ออื่นเฮาก็กลับไปไทยแล้วพี่น้องเอ้ย หนานผักของพ่อเฒ่าพี่น้อง เฮามานอนเฮือนพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย อยู่เวียงจันทน์พี่น้อง บ่อนนอนเฮา โอ้ อยู่ในพี่น้องเอ้ย ลูกชายนอนอยู่ บ่ทันตื่น ตอนนี้ก็ 4 โมงพี่น้องเอ้ย กลับมาบ้านแล้วพี่น้อง กลับมามื้ออื่นก็ไปแล้ว นั่งรถไฟมาต่อพี่น้อง ต่อบัตร เฮาไปเฮาก็จะนั่งรถไฟไปคือเก่าพี่น้อง ผักกาดพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้หลายอย่างเลยพี่น้อง โอ้ ตั้งแต่ใด อันนั้นสวนเขาเจ้าพี่น้อง ใกล้วัดพี่น้องเอ้ย ใกล้วัด ใกล้วัด เฒ่าบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นไปเบิ่งหมูเพิ่น งัวเพิ่น อยู่แคมคลอง อยู่กับลูกชายกับสาวการ์ตูนกับลูกเพิ่น บ่อนพามาอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือมะเขือ ปลูกผักกิน เป็นตาแพงเด้ เจ็ดตัว สิมาหาข่อยล่ะ โอ้ โอ้ เจ็ดตัวพี่น้อง แม่เดียวได้เจ็ดตัว โพดแล้วได๋ ก็ยังอ้วนอยู่ ลูกหลายก็ยังอ้วนอยู่ มีแต่ธรรมชาติ ป่าไม้เต็มอยู่ อันนั้นไฟไหม้บ่ คือตายเนาะ ต้นข่า ต้นหน่อไม้ ก็ไม้ไผ่พี่น้อง อื้อหือ พี่น้อง อีหยังเนี่ย หวดเข่าพี่น้องเอ้ย โอ้ พอแต่เกิดกันก็เคยเห็น คักอันนี้รอ ดังไฟแล้วมันดำพี่น้อง ดังฟืนเลย หวดเข่า ปกติมันจะเป็นแบบนี้พี่น้อง หม้อหวดเข่าเฮานะ
หม้อซอดนะ ที่พวกจะเจาะจะเรื่อง
หม้อหวดเข่าอยู่ไสบาดนี้
ซำเหนือ
ซำเหนือพี่น้อง หลวงยังแขวงหัวพันพุ้นพี่น้องเอ้ย
เมืองซำเหนือแขวงหัวพัน
ทำไมอยู่ไส
มายืมตังค์นะลูก
เอาอยู่ซำเหนือเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ อยู่เวียงจันทน์ มาเวียงจันทน์พี่น้อง มาพ้อหม้อหวดเข่า ใผเคยเห็นบ่พี่น้อง แบบนี้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ไม้มันเนาะ เอาไม้บ่นี่
ไม้ เพิ่นเจาะไม้
เพิ่นเจาะไม้เด้อพี่น้องเอ้ย 5 ปีแล้วยังบ่เพอยู่
อันนี้มาจากเมืองซำเหนือแขวงหัวพัน
แม่น มาแบบ
ของละสาว
เพราะว่าเฮามาอยู่บ้าน
อยู่บ้านละสาว เอ้ย แม่ต้มไข่ให้อยู่ลูก แม่ต้มไข่
ลูกชายก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
สังเกตหวด
สังเกตหวดได้ยกมาเบิ่งดู ป๊าด เอาจอดพี่น้องสังเกตเด้อ มันเป็นหน้าจะล็อกนี่แหละ มาแล้วก็บอกไม้เนาะ ไม้เขาเจาะไม้เฮ็ด
ข้างบ่ตรง
โอ้ ได้ละ แบบแน่นอนเลยนะ
อยากได้เด้
อันนี้สังเกตหม้อนึ่งพี่น้อง หม้อนึ่งก็คือเจาะทรงเดียวกันเลย เอาใส่บ่ให้มันผิวเนาะ
เดี๋ยวก็มีน้ำอยู่ในนี่นี่เด้
เอาน้ำบ่มี
ครั้งแรก
เอาน้ำบ่มีก็มีบ่ อยู่ลุ่มบ่มีบ่น้ำนะ
ใส่ลุ่มกะลุ่ม
เทิงก็มีอีก
ใส่ลุ่มเทิงก็ใส่
ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
มันสิบ่ซอดหัวบ่
อันนั้นเฮาต้มไข่ให้ลูกชาย โอ้ย โดย
เจ้าเฮ็ดน้ำรั่วบ่เฮ้ย
บ่ บ่ได้รั่ว ข้อยบ่ได้เฮ็ดน้ำรั่ว ข้อยเปิด ข้อยเจียดแล้วมันฮ้อนโลด มันเป็นหยัง มัน
รั่วบ่รั่ว
มันสิบ่ซอดนำเพิ่นบ่
แป๊บนึง
โอ้ ลูกชายก็หิวๆ
แป๊บนึงลูก แป๊บนึง ต้มไข่หน่อยเดียวให้ลูกชายก็ยากแท้ ก็ใส่ๆ วะ
มื้ออื่นเฮาก็กลับประเทศไทยแล้วพี่น้องเอ้ย นอนสองคืน
ว่าสิไปมื้อเช้านี่บ่ทันรถ
รถออกแต่เช้าโพด รถไฟ นั่งรถไฟกลับ แต่เฮาคักอันนี้นะ เฮาคัก
หูป่งๆ อยู่พอ
พอบ่เห็น
สองสามหู
พอบ่เห็น เฮาติดใจนี่แล้ว เฮาอยากได้อยู่พี่น้องเอ้ย ไฟมอดแล้ว ไฟก็มอด ดังไฟใส่หม้อนึ่ง หวดเข่ากันพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวก็สุกแล้วนี่
ซอดแล้วจ้ะ
หม้อซอดแล้วติ
หิวข้าว
ทันได้สุกลูก แม่ต้มไข่ให้อยู่
ໝາກພິກພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນນ້ອຍໆນີ້ກໍເປັນເສີຍ.
ຢາກກິນແນ່ນອນ.
ນັ້ນ ເຫັນໝານ້ອຍພີ່ນ້ອງ ເຫັນໝານ້ອຍແລ້ວຢາກຫຼິ້ນໝານ້ອຍ ແນ່ ນັ້ນ. ສະບາຍດີປ້າລຸງລູກຫຼ້າ ໄດ້ເຫັນໜ້າເນາະ ດຽວມາ ບໍ່ໄດ້ເຫັນແຫຼະ ປ້າລຸງບໍ່ເຫັນດົນ 2 ເດືອນນະ ລາວດື້ຂະໜາດນີ້. ສະບາຍດີກ່ອນ ໄປນີ້ ໄປຢາກຂະໜົມນະ ສະບາຍດີກ່ອນ ສະບາຍດີດູ. ລືມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລືມແລ້ວລູກຊາຍກະ. ຂອງເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢູ່ຂອງລັດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຂອງຫຼວງ ບໍ່ແມ່ນເຮືອນເພິ່ນເອງດອກ ເພາະເພິ່ນເຮັດງານຢູ່ແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດງານເປັນຫຍັງແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໃຫ້ຢູ່ ບໍ່ແມ່ນທີ່ເພິ່ນເອງດອກພີ່ນ້ອງ. ເປັນລາບ່າວຂອງສາວກາຕູນ ມາແຕ່ວັນສຸກ ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາມາວັນພະຫັດ ມາຮອດພີ້ກໍຮອດວັນສຸກ ມື້ນີ້ກໍວັນເສົາ ນອນສອງຄືນພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນເຮົາກໍກັບແຕ່ເຊົ້າໆ ເພາະລົດອອກ 9 ໂມງ. ມີແຕ່ແນວປູກຝັງ ຜູ້ ມາພີ້ກະບ່ອນເພິ່ນກຽນ ເພິ່ນກ້າອັນໝາກພິກ ຕົ້ນອີ່ຫຍັງວະ ຕົ້ນອີ່ຫຍັງວະນີ້ວະ ຄືໝາກນາວ ຕົ້ນອີ່ຫຍັງວະ ຕົ້ນຫຍັງນີ້ເຮີ້ຍ ເບ້ຍອີ່ຫຍັງວະ ຈັກເບ້ຍຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ້າໃສ່ອັນນີ້ເລີຍ. ຢູ່ເຮັດງານກໍດັງຟືນ ມາພີ້ກໍຍັງດັງຟືນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດັງຟືນ ດັງຟືນທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ ຄວັນກຸ້ນໆຢູ່.
ຟືນກໍດັງແຫຼະ ດັງຖ່ານເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດ ເຮົາໄປຊື້ເຂົາ ຟືນເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ ເຮົາຫາເກັບເອົາໂລດ. ບໍ່ມີເງິນເຮົາຕ້ອງປະຢັດຍຸກນີ້ນະ.
ຍຸກໃດ?
ອີຫຍັງກໍຊິໃຊ້ແຕ່ເງິນ ອີຫຍັງກໍຊິໃຊ້ແຕ່ເງິນ ມັນບໍ່ໄດ້ໄດ໋. ຄັນຢູ່ບ້ານເຮົາຍັງວ່າເຮົາເຮັດ ເຮົາກໍດັງຖ່ານ.
ອັນຢູ່ໃນເມືອງ ຢູ່ໃນເມືອງ ຄອງຊີບກໍສູງ. ໂອ້ ມາພີ້ຕົກໃຈຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊື້ໄປແລ້ວໝົດ 100 ແປັບດຽວໝົດ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາຍັງທຳມະດາເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຢູ່ແຂວງເຮົາທຳມະດາ.
ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດທຳມະດາ.
ມາວຽງໂອ້
ມາເມືອງວຽງຈັນໃຊ້ແຕ່ເງິນກີບເລີຍ.
ຕົກໃຈວ່າ
ໃຊ້ເງິນກີບຕົກໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທີ່ແທ້ກໍຄົນລາວກັນແລ້ວ.
ຄົນລາວຢູ່ຫັ້ນໃຊ້ຫຼາຍ ເສຍດາຍເງິນ ມັນແພງ.
ຄອງຊີບສູງ.
แต่ก็สังเกตที่เขานี่ ทางอิดก็บ่จัก
ใช่
ทางใดทางตีน ทางใดทางฝา
ก็สังเกตติบข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ตีนสิบ่ ใส่ตีน
อันนี้ฝา อันนี้ตีน เฮ็ดคือกันเลย
อ้าว มันทรงเดียวกันเด้พี่น้อง ใส่ทางใดก็ได้เนาะ
บ่
แม่นบ่
เด้ ทางนี้ใหญ่ ทางนี้น้อย นี่กระซุบขนาดนี้
บ่
ตัวผู้
โอ้ ติบข้าวนี่มาแต่ส่ำเหนือคือกันนี่พี่น้องเอ้ย อันแบบนี้นะ นี่
ส่ำเหนือคือกัน
สังเกต
ลูกเจ้ากินก่อน บ่เคยรู้ว่าถึงเขาสุกก่อน
บ่ กินข้าวอันนี้โลด
อ่ะ เอาไว้ให้มันนะ ซ้ำนี่ เอามาติบข้าวหน่อย
เพราะว่าบ้านเฮามันจะมีทรายแม่นบ่
เออ บ้านเฮาเพิ่นสิเฮ็ด
เฮ็ดทรายแล้วก็เฮ็ดอันนั้นมัน อันนี้เฮ็ด
บ้านเฮาพายไปนาเว้ย อันนี้เพิ่นบ่ได้ไปนา ซ้ำนี้ก็บ่พอ บ่เบิดดอก
แปลกมันนะ ของส่ำเหนือพี่น้อง ใครแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปเที่ยวส่ำเหนือคือสิม่วนเนาะ
ไปอยู่ หาเงิน หาเงินหลายๆ ก่อน จั่งไปนำเพิ่น
ส่ำเหนือ ไปนำไผนำเพิ่นน่ะ
ละสาว ละสาวก็มาเฮ็ดงานเวียงจันทน์พ้อกัน
ใต้กับเหนือ
บ่าวปากเซกับสาวอันส่ำเหนือ
บ่าวปากเซกับสาวอัน
สาวส่ำเหนือ หัวพัน
แขวงหัวพัน
มาพ้อกันอยู่เวียงจันทน์
มันอยู่ตรงกลางบ่
แม่นแล้วว่ะ เดินทางมาคนละครึ่ง
แม่น มาตกลงมาพ้อกันอยู่ตรงนี้บ่ อ้าว ไผย่างมาอีกแล้วบ้าน บ่แม่นนำลูกแล้วบ่ มาพักผ่อนพี่น้อง พักผ่อนสองมื้อพี่น้อง ต่อบัตร พรุ่งนี้ก็กลับแล้วพี่น้อง หาเงินหาคำก่อนพี่น้องเอ้ย มาสองมื้อก็ใช้จ่ายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ของแพงพี่น้อง 10 บาท 5 บาทบ่มีคือฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เอาเงินกีบโลดเนาะ อยู่ฝั่งลาวเนาะ เงินกีบ 20 พัน 10 พัน โอ้ย เพราะว่าอยู่บ้านเอาไทยก็มัน เขาใช้เงินบาทอยู่พี่น้อง แต่แถวนี้ใช้เงินกีบอย่างเดียวพี่น้อง แพง สินค้าก็แพง เฮาก็จะได้คลิปพาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวไทยบ้านนาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าอีก สบายดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ สู่ผู้สู่คน